มีสิ่งหนึ่งที่ไปเพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปวิดีโอกระโดดของเพื่อนๆ นั่นก็คือการทำย้อนกลับครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับแอปพลิเคชัน VN Video Editor อีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำคลิปวิดีโอย้อนกลับแบบเท่ๆกันครับสำหรับการทำย้อนกลับในวันนี้นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องเดลนะครับในช่อง Delta Free Running นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างเพื่อนๆสามารถไปกดติดตามได้เลยนะครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปวิดีโอที่เราจะเอามาทำในวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ทำการกระโดดนั่นเองนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถที่จะไปถ่ายคลิปวิดีโอกำลังกระโดดน้ำหรือว่าเล่นสไลเดอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งปกติมันก็จะลงมาแบบนี้เราก็จะย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ให้มันมีการ movement หรือว่าให้มันมีอะไรที่ต่างออกไปเพื่อเพิ่มลูกเล่นหรือความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอกันครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน VN Video Editor นะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายบวกข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปกดที่ New Project ครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราจะเอามาทำกันในวันนี้คืออันนี้เนาะ เสร็จแล้วก็กดที่ next ไปได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปวิดีโอกันก่อนครับ ก็อันนี้ก็น้องเดลกันครับกำลังกระโดดอะไรของเขาท่าอะไรผมก็ไม่เข้าใจเนาะ อึ๊บน่าประมาณนี้ครับ และเพื่อนๆลองเล่นคลิปวิดีโอดูแล้วนะครับ ตอนท้ายเนี่ยมันจะมีเครดิตนะครับ เราอยากจะลบออกก็แค่ สังเกตดีๆว่าตรงนี้มันเป็นสีเหลืองคุมอยู่ เราก็เลื่อนมาที่คำว่า delete หรือเป็นรูปถังขยะนั่นเองก็จะหายไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูจุดที่เราอยากจะให้มัน revert หรือว่าย้อนกลับนะครับ สมมติผมให้กระโดดไปแล้วฟืบปุ๊บจะให้ตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับมาคืนนั่นเองนะครับ ก็วิธีการนะครับก็ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่ากรรไกรหรือว่า split ตรงนี้นะครับปุ๊บเราจะเอาจุดตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วก็กด split อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการแยกคลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ใช้ 2 นิ้วนะครับ ขยายออกเพื่อ อะไรครับ เพื่อง่ายต่อการจัดการคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการย้อนกลับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปทำแบบนั้นนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำการคัดลอกเอาไว้ก่อนนะครับ วิธีการคัดลอกนะครับ กดเข้าไปที่คลิปวิดีโอ เลือกคำว่า duplicate นะครับปุ๊บ มันก็จะโผล่ขึ้นมาอีก track หนึ่งเนาะ คราวนี้เราอยากจะทำให้อีกเป็นอีก track หนึ่งนะครับ ก็คือกระโดดเข้าไปแล้วย้อนกลับแล้วกระโดดเข้าไปอะไรประมาณนี้ ก็ duplicate อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ duplicate นะครับ ในคลิปวิดีโอตรงกลางนี้เราจะทำย้อนกลับกันครับ วิธีการนะครับก็เลือกคลิปวิดีโอแล้วเลื่อนมาหาคำว่า revert ตรงนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะทำการประมวลผลให้เพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูครับ จากตรงนี้เลยแล้วกัน ฟืบปุ๊บฟืบปุ๊บฟืบปุ๊บประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกก็คือตอนที่ย้อนกลับทำให้มัน slow นะครับ วิธีการ slow ก็เคยสอนไปแล้วเนาะเพื่อนๆเลื่อนมาหาคลิปที่เราทำการย้อนกลับคืออันนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นเลื่อนมาครับ จะมีคำว่า speed ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ กดเข้าไปนะครับ มีคำว่า curve แต่ว่าเราเลือกเป็น regular นี้นะครับ เราก็ลดลงมาครับสัก 0.5 เป็นไง ตึ๊บยังเร็วอยู่ปึ๊บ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 ปึ้มอะไรประมาณนี้ สมมติเอาเป็น 0.3 นะครับ มันไม่ต้องช้ามากเนาะเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยครับ โอเค เรามาลองดูคลิปวิดีโอของเราครับ ตึ๊บ เตรียมนะครับ กระโดดแล้วนะครับฟีบย้อนกลับแบบ slow ปึ้มแล้วก็กลับไปคืน จบด้วยท่าอย่างสวยงามน้องเดวเรานั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปใส่ในส่วนของเพลงหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งในช่องของ About Boy ก็มีสอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ตัว IA ข้างบนเพื่อนๆ ไปกดดูได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆจัดการกับคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะส่งคลิปวิดีโอออกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่มุมบนขวาคำว่า export นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก resolution กับ frame rate ตรงนี้เนาะ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้ iPhone XS Max ในการพาเพื่อนๆทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะสามารถ export ได้ถึง 4K แล้วก็ 60 frame rate นั่นเองครับ เพื่อนๆใช้มือถือยี่ห้ออะไร แล้วก็รุ่นอะไร export ได้เท่าไหร่ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เสร็จแล้วกดที่ export ไปได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการ revert หรือว่าการทำย้อนกลับคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ก็เป็นการเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ